เอาละครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับนะก็วันนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะครับก็มาเล่น RoV นะวันนี้ผมมาเล่นในตัวของ Max โรมมิ่ง นะฮะ ก็เป็นตัวที่เปิด map ดีนะครับผม แต่ก็ late game ก็ทำอะไรได้ยากหน่อยนะ โอเคเราจะมากัน buff ก่อนนะครับผมนะก็คือเราจะตี buff นะให้ลาก buff ออกมาเพื่อให้ buff มันดื้อนะเวลาเข้ามาเวทเขาจะได้มาเสียเวลานะ แบบเสียเวลาแบบ buff เดินออกนะครับผม ตอนเราต้องรอเวล4นะ ไม่งั้นนี่คือแบบเราจะแบบเนี่ยนี่ไงนี่คือเราต้องรอเวล4เพราะอะไรเพราะอย่างนี้นะครับผม ได้เนี่ยดูโอ้โหทำไมเหมือนขามันสั้นจังเลยวะนั่นไงอย่านะ อย่านั่นไงผมว่าผมตาย โซ่มานี่ไงตายเลย โอเคครับผมว่าคาฟินั่น เนี่ยผมรู้สึกว่า skill 2มันสั้นลงหรือเปล่าวะ นั่นเนี่ยตายอีกแล้ว เห็นไหมที่คุยไว้เลยว่ามันเก่งไง โอ้ยผมว่าผมตายอีกแล้วนี่ นี่ แย่ละ อย่านะผมว่าผมตายแน่เลย โอ้โอ้นี่ ตายไป3ตัวแล้วโอเคผมจะมาบอกเทคนิคนิดนึงนะ สำหรับคนที่จะเล่น Max นะครับผมก็คือ skill 2เนี่ยมันไม่ทำ damage นะครับแล้วมันชิ่ง creep แบบนี้ได้นะครับทำให้เราเข้าถึงตัวอีกฝ่ายได้ แบบนี้นั่นเองนะโอ้ ไม่รอดแล้วมั้งจังหวะนี้ ไม่รอดแล้วไปเลย นี่ไง ตายนะฮะป่าเขาอยู่ล่างคนอื่นเขาอยู่ล่างแล้วเราตัด creep ได้สบายไม่ต้องรีบออกนะครับ แต่ตอนนี้ carry เขากดเกิดมานะ เดินมาเลยผมว่า นี่ไง นี่นะมันชิ่ง creep ออกได้นะครับ skill 2ไม่ทำ damage นะครับแค่มันติดยึกๆอ่ะแต่ตันยึกๆอ่ะ โอ้ แย่แล้วป่าขึ้นมาเร็วยังวะ เพื่อนถอยไปตายให้หนีไป โอ้ยแย่สุดๆไปเลย สกอร์ตอนนี้ก็คือตามอยู่นะตาม2ตัว โอ้โหล็อกตัวไหนได้บ้างวะ ไม่ได้นะ เพื่อนถอยไป
สมาเล่นทำไมตรงนั้นเลย
โอ้ ตาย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 เยี่ยมเลยคิวเลน ตอนนี้คิวเลนก็ ค่อนข้างไหลอยู่นะ ผมว่าต้องตายแล้วมั้ง carry อะ step ชิง creep โอ้โหเชี่ยแม่ง ขามันสั้นอะไรขนาดนั้นวะ โอ้โหมึงดูดีดูเลือดมันดี ถอยมาเลยเพื่อน ตายไหม ลิโป้ตายปะผมกลัวลิโป้เขามี ulti เว้ย ไปเลย แกต้องนิ่งนะผมว่ามี execute น่าจะ burst เขาตายอยู่ไม่น่าดูเลือดทัน ไปตูม5นี่ไง ตายซะเถอะ โอ้แย่ละ โอ้โหขอร้องแย่ละ คือไม่ได้กินกูหรอกสเต็ปชิงคลิปนี่ไงเป็นเอาตัวรอดได้ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห carry กูโดนแย่ละ carry แข็งใจไว้ ไม่ได้ปะกันไม่ทันนะขอโทษเด้อ ขอโทษได้ก่อเพื่อนขอโทษได้ก่อ เอาล่ะตอนนี้ผมคิดว่าต้อง เข้าไฟแล้วนะนี่ผมไม่อยากล็อกดีแลกผมว่าเอาเลโป้ดีกว่าเพราะว่าดีแลกนี่ผมรู้สึกว่ามันซีซีเยอะแล้วเราจะตายครับป้อมเอานะ โอ้แย่ละ กลับเพื่อน เฮลช่วยกูด้วยเพื่อนสวย เนี่ยผมรู้สึกว่า skill สองมันสั้นสั้นสั้นกว่าเดิมยังไงไม่รู้ขามันสั้นมากเลย เพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมา กลับไปรีนะฮะ
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลย
โอ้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 ตายนะ ตายนะตายนะเรียบร้อย
โอ้
เนี่ยคือเราจะแพ้เอาเนี่ยเตียโลมสองตัว เอามันเพื่อนเอามันได้อยู่ได้อยู่เพื่อนแรงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มาแล้วกูมาแล้ว ตายซะ ฉันมาแล้ว อ้าวเคีย damage หายไม่จริง โอ้โหแห้งเลย เฮ้ยคิวเลนมาคิวเลนมาแล้วคิวเลนมาแล้ว โอ้หมดเวลาจะใช้ตัวแสดงแทนจังหวะนี้คิวเลนยังไงฮะ double kill เข้าไปแล้วครับผมยังหวะนี้ ตรงนี้เขาจะทำยังไงต่อเอาละครับ triple kill เอา quad kill เรียบร้อย โอ้โอ้เริ่มแล้วเริ่มต้นขึ้นแล้ว แปนอีสปอร์ตเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง กูชอบกูชอบคอนเทนต์อย่างนี้กูชอบแล้วยังไงนะตายนั่นน่ะนี่ไง โอ้โหเยี่ยมเลยคิเลน <laughs> ร้องเลย ร้อนละอุ เราต้องทำผลงานบ้างละจังหวะนี้ carry ต้องตายแล้วจังหวะนี้ปลิดวิญญาณคาป้อม ตายสวยเพื่อน ช่วยด้วย เพื่อน ตายน่ะโอ้โห อย่าห้าวมากโอ้โห แย่แล้วแย่แล้วผมกลัวเกมพลิกนะพูดกันอย่างเงี้ย นี่ไงผมว่าเริ่มละเริ่มเข้าไปโชว์เดี่ยวเริ่มเข้าไปโยนเนี่ยละเพื่อนเอ้ย เพื่อนโอ้โหแม่งตายพอดีเรียบร้อยเรียบร้อยลงแขกเพื่อนตาย ผมว่าเกมพลิกไง เพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาทำเลไม่ดีเท่าไหร่มุมไม่ดีเพื่อน เพื่อนถอยเพื่อนถอยมาก่อน กูเข้าได้ปะเฮีย เข้าไปเลย มันต้องได้ไขลี่แล้วมั้งอย่างวะเนี่ยปุ่ม ปุ่ม อ้าวไอ้เฮียกูตายเอง อย่านะ นี่กูไป โอ้โหไม่ตลกสักนิดแต่โหดาวหาย เกินไปให้ บาดัม MVP ด้วยโอ้โห คือเสียดายนะเสียดายอยู่นะ เพื่อนแบบรีบบวกกันแบบตายตัวหนึ่งแล้วเริ่มหวั่นไหว แม่ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันด้วยนะครับผมไปแล้วบาย